ครับกาสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเนาะ มื้อนี้ก็ มาจากฉะเชิงเทราคือเก่าแล้วพี่น้อง ช่วงนี้อยู่ถนนหมายเลข304เนาะ ช่วง สวนปาจิติติ นะครับปาจิติไปกบินบุรี นะครับไปกบินบุรี นะครับโดนๆมาเที่ยหนึ่งก็ส่งตื่นอยู่พี่น้อง ส่งตื่นอยู่ ตามสไตล์บ้านนอกเนาะ เคย ลองแถวภาคอีสาน มาลองภาคกลางก็เป็นหกตื่นๆโดนๆมาเที่ยหนึ่ง จักหม่องใดเขาจับความเร็วซ้ำใด มีแต่บอกว่า จับความเร็วคนวะ ก็ควบคุมความเร็วคนวะ ก็ถือว่า บ่ฮู้จักเนาะเฮ็ดจั่งใดกันล่ะ ใบสั่งกับใบสั่งเท่านั้นพี่น้อง พยายามควบคุมอยู่ บ่ให้เกินกำหนด ถนนดีช่วงนี้ถนนดีพี่น้อง มาเที่ยวก่อนว่ามันแถวนี้ล่ะมาช่วงปี ต้นปี66มัน ปลายปี65เที่ยวก่อนมาแถวนี้ถนนบ่ดี มาเที่ยวนี้ถนนดีอยู่ เนาะเรียบ เรียบจนแล่นเผลอพุ่นล่ะพี่น้อง เหยียบแป๊บเดียวขึ้นเหยียบแป๊บเดียวขึ้น เกินความเร็วเกินเขากำหนด เขากำหนดให้แล่นได้บ่เกิน90ก็น่าสิอยู่บ่เกิน110นะครับ แล่น100ต้นๆเนี่ย104 105น่าสิได้สบายๆนะครับ แถวนี้ก็แห้งแล้งคือเก่าแล้วพี่น้องนานี่ เบิ่งป่ามันโลดข้างทาง โอ้ยหาวอีกแล้ว นะครับ คืนบ่ได้นอนนอนบ่หลับ บ่เคยขี่รถ ทัวร์จักเที่ย โดนแล้ว เลยนอนบ่หลับตื่นเต้นนะครับเมื่อคืนนี้ตื่นเต้นหลาย โดนๆขี่รถทัวร์เทื่อหนึ่ง เลยเกิดอาการตื่นเต้น นอนบ่หลับ แต่น้ำก็บ่กินเนาะพี่น้อง คันสิลุกไปเหี่ยวคันสิย่างไปเหี่ยวเกิดปวดเหี่ยว ก็สิรบกวนคนผู้เขานั่งข้างๆ เขา พักผ่อน มันเกิดความเกรงใจนะครับก็เลย น้ำก็เลยบ่กินคืน เช้านี้เป็นหัวปวดหลัง จั่งใดดอก กินน้ำหน่อยนะครับเมื่อคืนนี่ก็เลยเร่งน้ำจักหน่อย โอ้ย นะรถหลายนะครับรถบรรทุกหลาย เส้นนี้ จักมาแต่ไสแหน่ ส่ำกันกับหมายเลข12ที่ไป ประเทศพม่าล่ะนี่304นี่ นะครับมุ่งหน้าลงพุ่น สัตหีบไปแหลมฉบัง นู่นแล้วไปท่าเรือ สุคนสุเล่งสุคนสุ ฟัง หลายอยู่หลายพอสมควรอยู่ รถมื้อนี้ กบินก็เลยอีกอยู่20กว่าโล นะครับ20กว่าโลฮอดกบิน โอ้ย โอ้คือหาวเหล็กเถอะวะ เอ้า พี่ก็ โอ้ เดี๋ยวสิลองแซงซ้ายรถบรรทุกคันนี้เบิ่ง บ่ได้อีก รถข้างหน้า ทำใจพี่น้อง เขาเข้าเลนซ้ายให้แล้ว แม่นหยังล่ะ คือหลายแต่รถ ไฟแดง โอ้ ไปไสก็สิพ้อแต่รถติดไฟแดงยาวๆ จั่งซี้ก็บ่ค่อยแฮปปี้ปานใดเนาะพี่น้อง ติดจั่งใดนี่ ติดเลี้ยวขวาติ โอ้ย รถติดเลี้ยวขวาพี่น้องเอ้ย มาติดนำเขา ไป ไฟเขียวแล้ว โอ้ย เป็นคนตื่นรถติดพี่น้อง ผมบ่ค่อยนั่นปานใดกับรถติด ย้าน ตื่นรถ เห็นรถติด โอ้มาติดโดนติดดีเลย นะไป นาดี42โคราช160กว่า บิน23นะครับเส้นทางก็ยัง304อยู่นะครับเส้น304 นั่นร้านแถวนี้เขายังตั้งชื่อ304กาลาดเลย โอ้ย อืดโอ้ เยอะแยะรถบรรทุกอ่ะ หลายแต่รถบรรทุกพี่น้องเอ้ยแถวนี้ โอ้รถน้อยไปแล่นนำเขาก็ลำบากอยู่ เขาเปลี่ยนเลนเขาเปลี่ยนนั่นเขาเบิ่งว่าเปลี่ยนได้เขาเปลี่ยนเลยเด้เขาบ่ได้สนใจเขาคันใหญ่ เฮาคันน้อย ต้องคอยหลบ คอยหนีเขา ขับรถมันระมัดระวังแถวนี้ ซ้ำกันก็ไปพม่าพี่น้องก็ไปแม่สอด ระวังรถบรรทุก ไปแม่สอด ก็ระวังบ่ได้ นะครับ อุบัติเหตุเกิดหลายที่สุดนะครับ เส้นทาง ทางหลวงหมายเลข12ช่วง จังหวัดตากไป แม่สอด พอรถบรรทุกมันหลาย ส่วนมากก็มีแต่สาย ต่างประเทศเขาเจ้า เนาะพวงมาลัยซ้าย เวลาขับมาชิดขวาบัด ทางเทียแลนตีคูกัน3คัน พวกรถน้อยก็มีหม่องสิไป ก็ถือว่า ถนน304นี่ถือว่าเป็นถนนเส้นหนึ่งนะครับที่ รถ บรรทุกแล่นหลาย พอสมควรนะครับบ่ได้ใช้คำว่าที่สุดนะครับพอสมควร ถึงที่สุดก็ได้ นะครับ พอแถวภาคอีสานทั้งหมดน่ะ ของออกต่างประเทศก็น่าสิ ไปแหลมฉบัง ประมาณ 70-80% โอ้ หลุมใหญ่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ ถนน304 ช่วงสวนป่าจิตติเนาะ สวนป่าจิตติ เขาลัง เพิ่นนะครับ มากบินทร์บุรีนะครับ เหลืออีกประมาณ 10 กิโลฮอดกบินทร์แล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ